พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เวลาที่เราซื้อขนมปังแถวยาวๆมาแล้วใช้ไม่หมดนะครับขนมปังของเราเริ่มเก่าเนี่ยครับเนื้อสัมผัสของเขาจะเปลี่ยนไป อาจจะรับประทานแล้วรู้สึกว่าไม่สดใหม่ไม่อร่อย แต่ทราบไหมครับ ถ้าเรานำเขาเนี่ยมาทำ bread pudding หรือพวก French toast เนี่ยจะอร่อยสุดๆเลยครับ เพราะว่าเขาสามารถดูดซึมเจ้าตัวคัสตาร์ดได้ดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ bread pudding ที่มากับกลิ่นอายของ mixed berry แล้วก็น้ำผึ้งหอมๆครับ เพื่อให้เราทำงานง่ายนะครับ ขนมปังของเราเนี่ยเราจะเอาออกมาพักที่อุณหภูมิห้องสัก 20 นาที สัก 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เนื้อของเขาเนี่ย firm ขึ้นนิดหนึ่งเวลาเราทาเนยแล้วมันจะไม่ยุบนะครับ bread pudding เนี่ยก่อนที่เราจะใส่ลงไปในเจ้าถาดอบของเราเนี่ยนะครับถ้าอยากให้มันมีความหอมมันมากยิ่งขึ้น เราควรที่จะทาเนยลงไปบนขนมปังด้วยนะครับ แล้ววันนี้พลบอกแล้วว่าเจ้าตัว bread pudding ของเราจะมากับกลิ่นอายของ mixed berry แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ดังนั้นเนยที่เราจะใช้ทาขนมปังตรงนี้เนี่ยนะครับพลเอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้อง เดี๋ยวพลจะเพิ่มกลิ่นอายของ mixed berry ลงไปนะครับ วันนี้ง่ายนิดเดียวครับ นี่เลยครับ อยู่ในครัวของพลนะครับ น้ำรส mixed berry ชนิดเข้มข้นซันควิกนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าหอมเบอร์รี่มาก และที่สำคัญสีของเขาสวยครับ ออกชมพูแดงๆ ม่วงๆนะครับ เวลาที่เราละลายน้ำวันนี้เราจะเอามาเป็นส่วนประกอบของเนยนะครับ เนยตัวนี้นุ่มลงแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ซันควิกตัวนี้ลงไปครับ สิ่งที่พลชอบมากๆนะครับก็คือความเข้มข้นครับ ที่สำคัญในความเข้มข้นเหล่านี้เองทุกอย่างเนี่ยมาจากธรรมชาติหมดเลยครับ และก็ต้องบอกว่าเขาทำจากผลไม้แท้ๆ ดังนั้นจึงมีวิตามินซีอยู่ในซันควิกตัวนี้ด้วยครับ เอาละครับพลตวงออกมานะครับ 30 กรัม ใส่ลงไปในเนยเลยครับ เราสามารถทำเนยตัวนี้ติดตู้เย็นไว้นะครับนำมาประยุกต์ทานกับขนมปังปิ้ง ทานกับสโกนนะครับ ทานกับแพนเค้ก ทานกับวัฟเฟิลได้หมดเลยครับ ที่สำคัญนะครับสีสวยมากทีเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะทำเนยตัวนี้ไว้ล่วงหน้านะครับเนี่ยครับตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใส่ในกระดาษไขแล้วก็พันเป็นก้อนๆกลมๆนะครับนำกลับไปแช่เย็นเขาจะเซตตัวอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่เราเสิร์ฟกับแพนเค้กเสิร์ฟกับวัฟเฟิลแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับวงๆโอ้โหแค่นี้ก็พิเศษสุดๆแล้วครับส่วนประกอบแค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวพลจะทาขนมปังให้ครบหมดเลยนะครับ เราใช้ทั้งหมด 10 แผ่นครับ ทาขนมปังเสร็จแล้วนะครับ 10 แผ่นนะครับ แผ่นแรกง่ายๆนะครับ ประกบไปเลยครับสำหรับแผ่นที่2นะครับ เราก็เนี่ยครับค่อยๆวางทับไปนะครับ คือคอนเซปต์ง่ายๆก็คือว่าเราอยากจะให้มีเนยที่มีรสชาติของ mixed berry นะครับแทรกอยู่ระหว่างขนมปังทุกแผ่นเท่านั้นเองครับ การใส่ลงไปในพิมพ์นะครับ เราสามารถทำได้หลายรูปแบบ เราจะหั่นขนมปังเป็นเต๋าหั่นเป็นแบบยาวๆ หั่นยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่จินตนาการของเราเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ของเราด้วยนะครับ อยากจะอบเป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ วันนี้พลใช้พิมพ์ที่เหมาะกับการอบพุดดิ้งนะครับ จะเป็นแก้วขนาด 10 คูณ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ ทนความร้อนได้ดีนะครับก่อนที่เราจะใส่เจ้าตัวขนมปังเจ้าตัวคัสตาร์ดลงไปเนี่ยเราจะทาเนยบางๆให้ทั่วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขนมปังของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมคัสตาร์ดกันเราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด3ฟองนะครับ ใส่น้ำตาลทรายน้ำผึ้งครับตีให้น้ำตาลทรายละลายดีครับ น้ำตาลทรายน้ำผึ้งละลายดีแล้วนะครับใส่นม ครีม ผสมให้เข้ากันดีแล้วกรองครับ ขนมปังของเรานะครับวันนี้พลใส่พิมพ์พลหั่นครึ่ง หลังจากที่เราใส่ลงในพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะเทส่วนของคัสตาร์ดลงไปครับความอร่อยของ bread pudding นะครับตัวขนมปังเนี่ยครับเขาจะต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนฟองน้ำ ดูดซับเจ้าตัวคัสตาร์ดลงไปหลังจากเทคัสตาร์ดลงไปแล้วนะครับพักในตู้เย็นสัก2ชั่วโมงให้ตัวขนมปังเนี่ยครับดูดซับคัสตาร์ดเข้าไปข้างในก่อนที่เราจะนำเข้าอบครับหลังจากที่เราพักในตู้เย็นนะครับสัก2ชั่วโมงเนี่ยตัวขนมปังก็จะดูดซับเจ้า คัสตาร์ดเข้าไปได้อย่างดีนะครับตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับเตาอบของพลเนี่ย175 องศานะครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบครับในการเข้าอบเนี่ยเราจะอบทั้งหมด1ชั่วโมง45 นาทีแรกคลุมหน้าด้วยฟลอยด์นะครับแล้วก็15 นาทีหลังเนี่ยเราจะเปิดฟอยล์ออกเพื่อ เอาสีเล็กน้อยนะครับเอาละครับใส่ลงในถาดอบขอบสูงนะครับใส่น้ำลงไปนะครับน้ำของเราอุ่นๆก็พอนะครับอย่าน้ำร้อนจัดนะครับถ้าร้อนเกินไปเนี่ยพิมพ์ของเราแช่เย็นตัวแก้วมันจะเย็นใช่ไหมครับถ้าเป็นน้ำที่เดือดจัดใส่ลงไปความร้อนอุณหภูมิที่แตกต่างเดี๋ยวจะทำให้พิมพ์ของเราร้าวนะครับ เอาแล้วล่ะตอนนี้นะครับเตาอบของผมอุณหภูมิได้ที่ละเข้าอบกันเลยครับตั้งเวลาไว้ก่อนเลยนะครับ45 นาทีครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมส่วนประกอบของซอสที่เราจะเอาไว้เสิร์ฟกับ bread pudding กันเลยครับตัวซอสของเรานะครับเช่นเดียวกันครับ Sunquick Mixed Berry ครับเราใช้อยู่ที่60 กรัมนะครับใส่ลงในหม้อครับผมแล้วก็เพื่อให้ล้อกับตัวพุดดิ้งของเรานะครับเราจะใส่กลิ่นอายของน้ำผึ้งลงไปครับคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปเล็กน้อยครับหลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟครับ ในระหว่างตั้งไฟนะครับรีบคนนะครับให้แป้งข้าวโพดละลายเวลาที่เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับเพื่อให้รสของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นรสแบบแป้งๆนะครับเราต้องคอยให้เขาเดือดอันนี้ครับเดือดพล่านขึ้นมาละปิดไฟได้เลยครับซอสตัวนี้เวลาที่เราเสิร์ฟกับพุดดิ้งนะครับไม่จำเป็นต้องร้อนดังนั้นเราจึงทำในระหว่างที่พุดดิ้งอยู่ในเตาอบนะครับเราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับจะทำไปเยอะหน่อยก็ได้เพราะว่าใช้ไม่หมดเราก็สามารถเก็บแช่เย็นได้ครับและตอนนี้ก็ผ่านไป45 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเจ้าฟอยล์ออกจากหน้าพุดดิ้งของเราแล้วก็อบต่อให้ขึ้นสีอีก15 นาทีครับ สีสวยน่ารับประทานมากทีเดียวครับ เอาละครับ จริงๆแล้วเบรดพุดดิ้งเนี่ยนะครับเราทานอุ่นๆได้แต่ตอนนี้มันก็ร้อนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะพักสักประมาณ 3-4 นาทีครับแล้วเราก็ตักเสิร์ฟลงจานได้เลยตัวซอสของเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเบรดพุดดิ้งนะครับมากับกลิ่นอายของฮันนี่แล้วก็มิกซ์เบอร์รี่นะครับเราเสิร์ฟได้หลายรูปแบบครับโรยไอซิ่งเสิร์ฟกับซอสนะครับหรือว่าเสิร์ฟกับไอศครีมพร้อมกับซอสหรือว่าซอสกับผลไม้สดก็ได้เช่นเดียวกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับเบรดพุดดิ้งนะครับเราสามารถทำเป็นถาดใหญ่ๆนะครับจะทำเป็นถ้วยพอดี1คนรับประทานก็ได้นะครับที่สำคัญคือเก็บแช่เย็นไว้ได้ก่อนรับประทานถ้าเกิดเราชอบอุ่นๆไม่ต้องเข้าเตาอบครับไมโครเวฟก็ใช้ได้แล้วครับลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ